ບໍ່ພາໄປຈັກເທື່ອ ມັນກໍບໍ່ເປັນແລ້ວ ກໍພາໄປໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍແລ້ວມັນດີນັ້ນ ມັນສະບາຍ. ໄປແລ້ວຖ່າຍຢູ່ຄຸມື້ ຄຸມື້ ແລ້ວບໍ່ໄປໂຮງໝໍຈັກເທື່ອ ແລ້ວບໍ່ຮອດຈັກເທື່ອ ລອຍຢູ່ ປານນັ້ນ <laughs> ໄປສັ່ງ <laughs> ມີແຕ່ພາກັນເລາະຢູ່ນຳບໍ່ນະ ແກງໜໍ່ໄມ້ກິນຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວບໍ່ຮອດຈັກເທື່ອ ແລ້ວແລ້ວ. ພາໄປໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍມັນສະບາຍ ມັນຮູ້ຈັກພະຍາດໜ້ອຍພະຍາດຫຼາຍກໍຍັງຮູ້.
ໂດຍ
ຮູ້ຢູ່ໃນຫັ້ນແລ້ວ ມັນໜ້ອຍມັນຫຼາຍ ມັນໜັກເຂົາກໍຮູ້ ມັນເບົາເຂົາກໍຮູ້ ແພດໝໍເຂົາ ໄປຫາເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ມັນສະບາຍ ກໍດີກວ່າເຮົາຢູ່ຊື່ໆ
ດີກວ່າບໍ່ເຮັດຫຍັງເນາະ.
ກິນຢາ ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືກເວລາກໍຄືເກົ່າເຈົ້າອີກ ຖືກເວລາກໍເຈົ້າບໍ່ກວດ ອ້າວ ຖືກເວລາກໍເຈົ້າກໍບໍ່ໄປໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍບໍ່ໄດ້ໄປກວດ ເປັນຫຍັງແດ່ ຫຍັງແດ່ ເພິ່ນຮູ້ເບິດແຫຼະ. ແມ່ນຢູ່ແລ້ວວ່າປະສາດ ປະສາດ ເອົາຢາມາໃຫ້ກິນປະສາດ ລາງເທື່ອມັນປະສາດຕ່າງກໍມີ ມັນຫຼາຍປະສາດ.
ອໍ
ມັນຫຼາຍປະສາດໄດ໋.
ຫຼາຍປະສາດເນາະ.
ເອົາແລ້ວ ຄົນເຮົາມັນບໍ່ແມ່ນຊິມີແຕ່ປະສາດອັນດຽວ.
ແມ່ນ
ມັນຫຼາຍຢ່າງມາກະທົບເຂົ້າກັນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາຕອນນີ້ກໍຢູ່ເຮືອນແມ່ຍ່າສາວໄວຄືເກົ່າ. ເພິ່ນເຮັດຫຍັງນໍນີ້ເນາະນີ້? ປາໂຕ ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ຈັກຕອກຫຍັງຕອກ?
ຈັກຕອກໄວ້ມັດກັ້ນຫຍ້າແລ້ວຫາ.
ຫຼານນ້ອຍກໍເນາະ.
ໂອ້ຍ ດື້ສໍ້ເດີ ຫຼານຂ້ອຍນີ້ສໍ້ ຍາມໃດຊິບໍ່ສໍ້ ມັນບໍ່ມີຄວາມສຸກຈັກເທື່ອ.
ມາຫາກໍເປັນໄດ້
ມາສົ່ງຄ່ຳບໍ່ມື້ນີ້ ເປັນໄດ?
ຮະ?
ເປັນໄດມື້ນີ້?
ເມືອສົ່ງລາວເດິກໄດ໋ມື້ນະໄດ໋. ໂອ້ຍ ຈົນ ເພື່ອຖ່າຍເອົາຫຼອກເອົາລາວ ເພື່ອລົມຖາມລາວກໍປະມານ ເພື່ອມາຮອດເຮືອນກໍປະມານ 8 ໂມງປາຍແຫຼະ.
ທຳມະດາເນາະ ໄປປິ່ນໄປປົວຍັງບໍ່ໄປຢູ່.
ທາງນີ້ບໍ່ຮູ້ກັນແຫຼະ ບໍ່ນ້ອຍກໍໄດ້.
ພໍໄປແລ້ວ ເຂົາວ່າມີເງິນມີຄຳແລ້ວກໍພໍໄປແຫຼະ ພໍໄປ ພໍໄປປົວແຫຼະ ພໍໄດ້ແຕ່ໄປຖ່າຍມື້ເຊົ້າມື້ແລງ ມັນບໍ່ດີຈັກເທື່ອແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ມັນບໍ່ເຊົາຈັກເທື່ອແຫຼະ.
ແມ່ຍ່າຢາກໃຫ້ໄປປົວແຫຼະເນາະ.
ລູກໄປໄລ່ເປັດ ເປັດກະເຊັດເຂົ້າໃນເຮືອນ.
ກໍເປັນຫ່ວງເຂົາຢູ່ ຢາກໃຫ້ປົວເນາະ.
ທ່ຽວໄປ ຢ່າໃຫ້ມັນເຫິງ.
ຄັນເຫິງແລ້ວຢ້ານບໍ່ເຊົາບໍ?
ເຫິງແລ້ວກໍເຊົາຢູ່ ແບບມັນເຫິງມັນນານແລ້ວ ມັນເສຍຫຼາຍແຫຼະ.
ມັນເກີນເນາະ. ໂດຍ
ຄວາມແນວນີ້ ໃຫ້ລະໄປ ເລາະເຊົ້າເລາະແລງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ໄປຈັກເທື່ອ ບໍ່ດີຈັກເທື່ອເດ້. ຄັນວ່າໄປແລ້ວ ຮອດໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍ ໄປມັນດີແຫຼະ ດີ ບໍ່ໄປຈັກເທື່ອແລ້ວ ບໍ່ດີຈັກເທື່ອແລ້ວ.
ບໍ່ເຊົາແລ້ວສະບາຍນີ້.
ບໍ່ເຊົາແລ້ວ ມື້ນັ້ນກໍວ່າຊິໄປ ມັນ ຄັນວ່າຊິປົວອີ່ຫຼີ.
ໂດຍ ຄັນບໍ່ປົວນີ້ ຄັນບໍ່ປົວນີ້ກໍຊິບໍ່ເຊົາແຫຼະເນາະ.
ທ່ຽວໄປ ເຊົາແລ້ວ ມັນກໍເລາະຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ลิ้นอยู่หั่นแหละ
<laughs> ไปมื้อนั้น ไปมื้อนั้นเราก็ขอเงินเด้ ขอเงินชาวแหล่กับบ่าวน้อยมื้อนั้นก็ได้ พี่น้องเอ้ย
ละครหั่น ขอเงินละติ ให้แน่เงิน บ่จักดอกเงินนั่น พวกประสาทนั่นแหละ มันอยากไป มันไปแล้วมันปิ้ง ประสาท ดีกว่าไปถ่ายอยู่หั่น มันบ่แล้วจักเทื่อ บ่ดีจักเทื่อดอก คันไปถ่ายแล้วมันไปไวๆ โฮงหมอ เออ ไว เป็นหั่นเป็นนี่ก็สิดีไว ดนบ่นานก็สิบ่เบิดหลาย ถ้าอยู่เฮิงไปมันก็สิหลาย
ประสาทเนาะ อย่ามันหนักมันหยังบ่แม่เฒ่า
มันหนักมันหยังแล้วก็หลายบัดนี้
โดย
จะสิเอาเฮ็ดแนวใดมันหนักเลย ทำนี่ปากได้เว้าได้ พอเอาไปแล้ว
คันว่า
เป็นพอปัวแล้ว คันว่ามีเงินมีคำ
ปีหน้าปีในนี่ถ้าว่าบ่อันนั้นแหละ อย่ามันเลอะไปทั่วทีปบ่แม่เฒ่า
โย่ มันหึง มันก็เป็นเฮาละเฮาเลิงละแฮงคักแล้วบาดนี่
สิบ่ใส่ฮอดส่งฮอดเสื้อนี่แฮงยากเนาะ
มันแฮงเลาะแฮงลองแฮงไปตามใจมันแล้ว
โดย หากถ้าว่า ถ้าว่าฮักษาตัวนี้นี่สิเซาอยู่บ่น้อยเบิ่งลาวก็ได้ ถ้าว่าได้
ครอบคลุม เซา คันพาไปเซา คันแบบละเลาะละแลแบบนี้บ่เซา บ่ไปจักเทื่อ ถ้าว่ามีเงินมีคำแล้ว ไปฮอดโรงหมอหั่น พาไปมือลูกมา มา อย่ารีบไปไล่เป็ดลูก ออกแต่ในไว้ มีจักเทื่อ บ่มีจักเทื่อ มันสิดี บ่อันนี้นั่น คันว่าอัน ไปโฮงหมอ โฮงหมอหั่นดีอยู่ สิดีอีหลี บ่ไปแล้วบ่ดีดอก
โดย บ่ไปแล้วบ่ดีแหละ บ่ไปแล้ว
บ่ดี มีแต่ถ่ายอยู่ในนี่ บ่ดีจักเทื่อ มันก็ไปเรื่อยๆ อยู่หาอยู่หากินน่ะ ไปหั่นไปนี่
เว้าง่ายๆ ว่า เว้าง่ายๆ แม่ย่าอยากให้ไปปัวเนาะ อยากให้แก้
มันบ่หนัก ไปปัวแล้วมันดี ดีกว่าแล้วมันง่วง มันง่วงอยู่
อยากให้แก้ไขว่าซั่นเนาะ โดย โดย
ไขแล้วคันมีเงินมีคำ อาศัยแม่ย่าก็ได้ แม่ย่าก็บ่ได้มี มีหยัง แม่ย่าคือก็อยากหาเช้ากินค่ำคือกัน บ่มีได้
แม่นนั่นแหละ นี่ ตาม โดย
นั่นนี่แหละ เห็นแต่นั่นแหละ คันว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นปัวก็เอาเงินเอาคำเพิ่นให้แล้วก็ไปปัว ไปเบิ่ง ไปโฮงหมอ โฮงหมอ
แม่ย่าลาวก็ติดตามเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย แม่ย่าเพิ่นก็ได้ เพราะว่าทางอันนางอ้อย ทางนางอ้อยลาวมีโทรศัพท์เนาะ เออ ลาวเบิ่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ลาวติดตามอยู่
โทรศัพท์หมอนั่น เบิ่ง มันเมื่อได้เมื่อยแล้วก็บ่ได้เบิ่ง
ติดตามลูกไผ่อยู่ว่าซั่นซะเนาะ ติดตามลูกไผ่ลูกชายเพิ่นอยู่
บ่ได้เมื่อย เบิ่งอยู่ เบิ่งแต่บ่ได้ดนนั่นแหละ มีตายแต่เขาอยากเบิ่งหนังนั่นแหละ โทรศัพท์เขา โทรศัพท์เขาเด้ เขาอยากเบิ่งหนังแล้ว อยากเบิ่งหยังก็บ่ได้เบิ่งเลย บ่ เบิ่งซำหนึ่งแล้วก็อย่าแหละ ว่าสิเบิ่งดุหลายก็ว่าอีแหละ โอ้ย ก็ได้ ລາວກໍຊິໄປໃສຫັ້ນ ຢູ່ໃນເຮືອນນັ້ນແຫຼະວ່າ ຢູ່ໃນເຮືອນຫັ້ນແຫຼະ ຢ້ານໄປຫັ້ນໄປນີ້ ຢ້ານປ່ວງວ່າ ບໍ່ໄດ້ປ່ວງ ບໍ່ໄດ້ປ່ວງດອກວ່າ ຢູ່ໃນເຮືອນນັ້ນແຫຼະ ຫາຢູ່ຫາກິນເຂົາຫັ້ນແຫຼະວ່າ ໄປຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະວ່າ.
ບັດປ່ວງລາວກໍປ່ວງແຫຼະ ບັດປ່ວງກໍໄດ້.
ແລ້ວປ່ວງແລ້ວ ເຫັນບໍ່ ວາງຢານີ້ ໃກ້ຊິຮອດວັນສິນແລ້ວ ເຫັນປູກໄວ້ໂລດ ເປັນນັ້ນນະ ພາດເຖິງມື້ແລ້ວລະ.
ໂອ້ຍ ຜູກໄວ້ກໍອີ່ຕົນແຫຼະຄົນເນາະ ບັດລາວ ບັດ ຫັ້ນເດ້ ບັດລາວຮູ້ເມື່ອ ບັດລາວຮູ້ເມື່ອກໍ ເມື່ອຢູ່ໃນເຮືອນ <laughs> ປັດເຮືອນປັດຊານໄດ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ.
ຄືຄົນ ມັນດ່າສະ
ກວາດຫັ້ນກວາດນີ້ ເຊົາແຫຼ້ຖ່າຍມັນນະ ວ່າ
ກໍມັນບໍ່ຂຶ້ນ
ລາວລົດ ຮູ້ຈັກ
ມັນຂຶ້ນແລ້ວກໍມັນຈະຈັກໄຜ ມັນດ່າຫາໄປເບິດ. ກໍມັນຂຶ້ນ
ຈະວ່າຄິດກັບສະແຫຼ ໂອ້ ວ່າລາວລົດ ບໍ່ແມ່ນ ຄັນເປັນບ້າຖາມນີ້ບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ມັນຂຶ້ນ
ແມ່ນໆ ຂຶ້ນໃນຕາລາວແດງໂລດໄດ໋.
ມັນຂຶ້ນ
ແບບ
ປະສາດ ຄົນປະສາດມັນເປັນແນວນັ້ນນະ. ຄັນວ່າມັນອັນນີ້ນະ ເຮັດປົວ ມີບ່ອນໄປລະເຮັດໄປ. ແຕ່ຢູ່ດົນຢູ່ນານ ຖ່າຍມາເຊົ້າມາແລງກໍແມ່ນຢູ່ດອກ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ດີງ່າຍ.
ເປັນ ໂດຍ ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ
ຂໍໄດ້ຖ່ານສອບໜຶ່ງ.
ເອີ ຫັ້ນເດ້ ເອົາ 23.
ສອບເທົ່າໃດ?
ໂຕ ຢູ່ເຮືອນມັນກໍມີລູກຄ້າມາເອົາຖ່ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້.
ມື້ອື່ນນີ້ກໍ ຍາຍນັ້ນແຫຼະມາເອົາມື້ອື່ນ 3,000 ຮະ ເອີ ມັນກໍອັນນີ້ຢູ່ ລຸກຢູ່ໄດ໋ ໃຫ້ເອົາໄປກ່ອນ.
ດຳຄືຖ່ານນີ້ ງາມບໍ່ງາມກໍດຳຄືຖ່ານນີ້ແຫຼະ.
ສອບ 23 ບໍ່ແມ່ເຖົ້ານີ້?
ກ້າຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຕາດັງ
ເປັນທະຫານໄດ້ຢູ່ບໍ່ ມັນກ້ານີ້?
ຕາດັງເລີຍ ກ້າຢູ່.
ອ້າວ
ບັດລະຈັ່ງເອົາມາໃຫ້ ບັດລະຈັ່ງເອົາມາໃຫ້.
ເອົາເງິນນ້ອຍມາໃຫ້ລາວ
ເຊົ້າດອກ.
ປ່ຽນສີໃຫ້ເດີ.
ເອີ
ພໍໄດ້ເງິນຖ່ານເນາະ ແກະເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ແກະນະ ພໍໄດ້ແກະເຊົ້າແກະແລງ ເຮີ້ຍ ມັນບໍ່ມີເຮັດໄປນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ. ຂາຍຫຍ້າວານນີ້ ຂາຍຫຍ້າວານນີ້.
ໄປນີ້ກ່ອນເດີ.
ເອີ ເອີ ໄປ ໄປ.
ຂາຍໃຫ້ຜູ້ໃດຫຍ້ານີ້ ໃຜອັນໃສ່ເຮືອນ?
ຂາຍໃຫ້ເຖົ້ານັ້ນເດ້.
ເອີ ກ້ານຈັກພັນ?
ມັດຊອກ 6,000.
ເອີ ໄດ້ຈັກກ້ານໄຟແຕ່ລະມື້?
6,000 ແລ້ວວະ ໄຟຈະ 20 ກ້ານ.
ໂອ້ ມື້ໜຶ່ງໄດ້ 20 ກ້ານບໍ່?
20 ກ້ານແລ້ວບັດນີ້ເປັນເທົ່າໃດລະບັດນີ້?
ໄຟຫົກ ສອງຫົກກໍ 12.
ລາວໃຫ້ເງິນ 120,000 ມານະ.
ແມ່ນ.
ກໍຊິແມ່ນລະເນາະ.
120,000.
ແມ່ນ.
ກ້ານໜຶ່ງ 6,000 ເນາະ ຫົກສອງ ຫົກສອງ 12 ເດ້.
120,000 ນີ້ລາວໃຫ້ຫຍ້າ 20 ກ້ານ ລາວໃຫ້ 120,000 ກໍໄປຊື້ນ້ຳມັນ ຂົນໄມ້ຢູ່ນາລຸງເງິນແລ້ວຂໍລາວ ຂົນໄມ້ຢູ່ນາລາວ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປ ມັນຫຼົມຫົນທາງຍາກ ໄປບໍ່ໄດ້. ໄປຊື້ນ້ຳມັນແຫຼະ ມັນກໍໄດ້ ກໍໄດ້ ບໍ່ມີເດ້ ຂາຍແລ້ວໄປຊື້ນ້ຳມັນ.
เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่หั่นแล้วมันก็ดีเนาะ อยู่นำมันนั่นแหละ ก็ดีแหละ เขารู้จักเฮือนจักซาน หาอยู่หากิน
แม่น เฮ็ดกอกๆแก๊กๆไปแล้วเขาก็ได้
ได้เขียดได้กบมากินอยู่เฮือน มันสำบายแหละ มีเฮือน
คันว่าเซาใบเซานี่ป้าเนาะ
เออ ปัวแหละดีกว่า ปัวไปปัวแล้วมันดี มีเงินมีคำแหละ มีผู้เบิ่งผู้แยงมันดีแหละ ให้ปัวไวๆ อยู่เฮิงมันก็สิ
เพราะว่าลาวคนดุได้
เอา มันสิเฮิงไปอีก แบบว่ามีผู้ครอบผู้คุม มีผู้เบิ่งผู้ปัวนั่น โอ้ ผู้ปัวมันดีเลยแหละ
ให้เซาให้หายโลดเนาะ
โอ้ เนี่ยมันสำบาย เอาโฮงหมอ โฮงหมอแล้วมันสำบาย มันดี
ประมาณเท่าใดแม่เฒ่า สมมุติว่าไปรักษาปัวนี่ หม่องล้านบ่ ปัวประสาทนี่เนาะ
มันก็สิหลายหั้นแหละ ธรรมดาได๋ ล้านปลายพู้นแหล้ว เทื่อซักเทื่อนี่เขา ยาเขามันหลายใด แม่นอยู่ดอกยาอันนี้กิน เจ้าบ่ได้ไปกวดไปกะแม่นละวะ จักเทื่ออะไรยัง นั่น ที่เอาไป ไปกวด ก็ถือกวดยาเขาเจ้าเบิ่งพร้อม กินกับตัวนั้นตัวนั้นได้บ่ ก็ถามแพทย์ถามหมอเขาแหละ คันว่ามีนะ คันว่ามันกินอยู่คุมื้อนี่ อย่าว่ากินไปมันก็บ่ถืก ยังเลือดยังลอยอยู่
โดย แม่นนั่นแหละ ยังบ่เคยไป โดย คันบ่ถืกเลยสิเป็นอะไรแม่เฒ่าบัดนี้
บ่ถืกแล้วก็โจะเอาเมี้ยน
คันบ่ถืกแล้วหนักเด้ คันบ่ถืกแล้วแฮงสิหนักบ่ แบบนี้บ่
ของแพทย์ของหมอ บ่ นี่แฮงบ่ถืกเวลาแฮงติก กินบ่ถืกเวลาแฮงแล้ว เจ้ากินบ่ถืกเวลาเด้ เจ้าไปยามใดก็กินถืกเวลา ถืกโมงถืกเวลามันก็สิดีอยู่ก็บ่จัก หากยันมื้อกินมื้อบ่ คันว่าผีบ้าก็ยังฮู้จัก ก็ฮู้จักว่าตัวเป็นอะไรก็กินละหืดยาทานัง แม่นละวะ
โอ้ ลาวไล่เงินลาวฮู้ได้สบาย บ่แม่นบ้าแหละเนาะ คันบ้านี่บ่ฮู้ บ้าบ่ฮู้ใบ 10 ใบ 20 เนาะ
เอาแล้ว ฮู้จักแล้ววะ อ้าว สิให้ผู้นั้นให้กิน ผู้นี้ให้กินหยัง ยากินตื่นมา ฮู้จักเนาะ ยานั่นยานี่เอามาให้กินเลย มันเด็กน้อยยังว่าป้อนเอา มันใหญ่เลย เฒ่าเลย กินเองแหละ เว้า ยานั่นยานี่กิน โฮงหมอมาเลย กินเอง
<laughs> แม่ย่าเพิ่นอยากให้ไปปัวพี่น้องเอ้ย บาดนี้
เอาให้ไปปัวแล้ว มันดีมันไค มีเงินมีทองไปปัว ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เอาแล้ว เลาะๆ แหละๆ อยู่แน่นั่นให้ก็เต้ ถ่ายมาเช้าถ่ายมาแลงมันสิเฮิง ถ้ามีเงินแล้วเฮ็ดไปโลด มีรถมีรางจ้างรถจ้างรางไปโลดแหละ เอาเงินอย่าให้เขา ให้มีผู้ถือเงินต่างหาก ผู้พาไปต่างหาก ให้เขาไปเองบ่ได้ดอก จะได้ไปถิ่มเงินนั่น ไปแล้ว
บ่ให้เฮ็ดลิ้นๆ ว่าซั่นเนาะ ไปก็ต้องไปเบิดผัวเบิดเมียได้
ไปหมดผัวหมดเมียก็ไปนำกันนั่น ก็ให้มีผู้พาไป เงินน่ะอย่าให้เขาถือ ค่ารถค่าลาก็แม่นจ้างเอง จ้างให้เขา ให้เขาถือเงินเนี่ยมันแยกหั้นแยกนี่แล้วมันสิบ่พอค่ายา
ไปก็ไปโฮงหมอเซโนนี่ก็มีอยู่
โฮงหมอเซโนนี่นะ ประสาท บ่ได้อึดนะ มี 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 โฮงหมอเซโนนี่
โฮงหมอประสาทเนาะ โดย โดย
โฮงหมอคลินิกหั้นคลินิกนี่ก็มีหลายบ่อนอยู่ ຄລີນິກລາວໝອກລາວຫວຽດ ເຂົາເຈົ້າກໍຍັງມີ ກໍຍັງໄດ້ໄປກວ່າ.
ໄປຮັກສາເນາະ ບຳບັດ.
ກໍຊິບໍ່ເສຍອັນນີ້ດອກ ລ້ານ ລ້ານປາຍນີ້ກໍຍັງພໍເສຍ.
ໜ້າຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າ ປົວປະສາດນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນປົວແບບອັນ ແບບໂລກ ແບບໜັກໆ ອີ່ຫຍັງນີ້ຊິແພງເນາະ.
ປະມານນີ້ແຫຼະ ເປັນຜີເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ. ປົວນີ້ຊື່
ເປັນໂລກແນວອື່ນຍັງແມ່ນເນາະ.
ໂລກແນວອື່ນລະມັນໜັກ ອັນນີ້ໄຄແດ່ ແຕ່ແບບວ່າເຮົາປົວໄປເລັກໆນ້ອຍໆ ມັນກໍຍັງຊິດີຢູ່.
ໂດຍ.
ດີໄປນະ.
ຊິບໍ່ຮອດລ້ານແຫຼະ ສາພັງເວົ້ານີ້ເນາະ.
ຊິດີ ໄປເບິ່ງ ເງິນນີ້ຖືເຜື່ອ ເຜື່ອມ້ຽນ.
ຕ້ອງຖາມໝໍ ຕ້ອງຖາມໝໍອີກວ່າເທົ່າໃດເນາະ. ໂອ້ ໄປກວດໄປເຊັກເບິ່ງກ່ອນຫັ້ນນະ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ມາ ເອົາເງິນມາສົ່ງທ່ານ.
ຕາມແພດຕາມໝໍເຂົາເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແນະນຳ ຂອງເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນແພດເປັນໝໍ.
ແນະນຳເນາະ. ໂດຍ.
ໄປພຸ້ນແຫຼະ ມັນສະບາຍ ແພດໝໍເຂົາພຸ້ນແຫຼະ. ຄັນເຮົາຊິໄປ <laughs> ໄປຊື່ໆແລ້ວ ເວົ້າຊື່ໆແລ້ວ ເວົ້າບໍ່ໄປຈັກເທື່ອ ກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແລ້ວ. ເວົ້າແລ້ວກໍໄປ ກໍມັນຮອດແພດຮອດໝໍແລ້ວແຫຼະ ມີເງິນມີຄຳເທົ່າໃດເທົ່າໃດແລ້ວກໍໄປ ໄປໃສ ໄປເບິ່ງ ໄປປິ່ນໄປປົວໄປເບິ່ງ ມີເງິນມີຄຳ ບໍ່ມີເງິນຍັງວ່າ ມີຜູ້ພາປິ່ນພາປົວພາໄປແຫຼະ ຊິໄປແລ້ວແຫຼະ ບອກເຂົາແລ້ວແຫຼະ ເຂົາຢູ່ເມື່ອເຊົ້າໄປສູ່ ມີຜູ້ພາໄປ ກະແຕເດ້ ບໍ່ໄປບໍ່ ປ້າມັນແຫຼະພາໄປ
ນຳພາພາກັນໄປເນາະ.
ແລະນຳພາໄປ ຍາຍນັ້ນແຫຼະນຳພາ ລົດເດີນາງເດີ ລາວຜູ້ຢູ່ໃກ້ຢູ່ທັດນັ້ນ ພາໄປ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເງິນຄຳກໍລາວຫັ້ນແຫຼະກຳ ໃຫ້ລາວຫັ້ນແຫຼະເບິ່ງ ໝົດໜ້ອຍໝົດຫຼາຍລາວກໍຮູ້ຈັກ ແພດໝໍເຂົາວ່າເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ເຂົາກໍຮູ້ ໄປເຂົາກວດນີ້ແຫຼະ ເຂົາກວດເລືອດກວດຢາງກວດນີ້ຊະກ່ອນ ເຂົາບໍ່ແມ່ນຊິໄປສັກໂລດ ເຂົາຕ້ອງກວດ ເປັນນັ້ນເປັນນີ້ເຂົາກໍຮູ້.
ເຂົາກວດອັນເລືອດເນາະ.
ເອົາແລ້ວ ກວດເລືອດກວດຢາງແລ້ວ ເປັນນັ້ນເປັນນີ້ເຂົາກໍຮູ້ຈັກເບິດ ພະຍາດຫຍັງ ພະຍາດຫຍັງເຂົາກໍຮູ້.
ຊິໃຫ້ແມ່ເຖົ້າພາໄປກໍບໍ່ມີເງິນແລ້ວແຫຼະ ແມ່ເຖົ້າກໍເນາະ.
ເຖົ້າມີເງິນແລ້ວ.
ມີແຕ່
ໃຫ້ປ້າໃຫ້ລຸງເພິ່ນລະພາໄປ ເຮົາມາພັດຢູ່ໄກ ອັນນັ້ນລະຍັງວ່າລາວຢູ່ໄກ ອັນນີ້ຍັງຍອກຍັງແຍກກັບລູກກັບຫຼານ ມັນຊິໄປທາງໃດເປັນ ບໍ່ໄດ້ດອກ ຍາກລູກຍາກຫຼານ ລາວຍັງວ່າໃຄແດ່ ລາວປ່ຽວ ລູກລາວໃຫຍ່ເບິດແຫຼະ ລາວພາໄປໄດ້ ພາເຂົາໄປ.
ໄປໂຮງໝໍຫັ້ນແຫຼະ ທາງດີມັນນະຮອດ ເວົ້າໄດ້ ມີເງິນມີຄຳໄປມື້ອື່ນກໍໄດ້ເລີຍແຫຼະ ລາວພາໄປ.
ແມ່ນ ກໍຊິບໍ່ເບິດຫຼາຍແຫຼະແມ່ເຖົ້າເອີຍ.
ກໍຊິບໍ່ເບິດຫຼາຍດອກ ລ້ານໜຶ່ງລ້ານປາຍກໍພໍເສຍແລ້ວນະ.
ເພາະວ່າ ເຜີໆບໍ່ຮອດລ້ານ.
ຮອດບໍ່ຮອດ.
ປະມານ 4-5 ແສນ ຄ່າຫືດຄ່າຢາກວດ.
ແພດຮອດໝໍເຂົາ ຄ່າລົດຄ່າລາງເຂົາອີກ.
ບາງທີເຂົາສັກຢາອັນ ບາງທີເຂົາສັກຢາໄລ່ເລືອດໄລ່ຫຍັງໃຫ້ ເນາະ.
ຢາໄລ່ເລືອດໄລ່ຢາ ມີນະ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສັກຢາໄລ່ເລືອດ ເພາະວ່າລາວ
ຢູ່ຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ໄປຈັກເທື່ອ ບໍ່ດີ.
ເພາະວ່າລາວໄດ້ລູກມາ ລາວບໍ່ໄດ້ສັກຍືດສັກຢາ.
ບໍ່ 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 ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ.
ສາວໃບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ກອກຢູ່ກຳ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳຮ້ອນເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳຮ້ອນ.
ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເວົ້ານີ້ກໍມີເຫດຜົນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຊົາແລ້ວ ອັນນີ້ບໍ່ວົນບໍ່ວາຍ ບໍ່ຢູ່ພື້ນຢູ່ໄພໄປ ເປັນນັ້ນແຫຼະ. ເຈົ້າກໍບໍ່ຄະລອກຄະລຳບໍ່ອີຫຍັງ ເລືອດຂຶ້ນສະໝອງ ເລືອດຂຶ້ນຫົວແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເປັນໄປເບິດແຫຼະ. ຄັນວ່າບ້າກໍບໍ່ໄດ້ວ່າບ້າແຫຼະ ເຂົາວ່າປະສາດແລ້ວກໍໄປເບິ່ງ ໄປໃຫ້ແພດໃຫ້ໝໍເພິ່ນຮູ້ຈັກ.
ຫາກຫຼາຍຄົນຢູ່ໄດ໋ ເປັນແບບນີ້ກໍເຊົາໄດ໋.
ເຊົາແລ້ວ ຄັນໄປ
ກໍມີຄົນແນະນຳມາຢູ່.
ມີຜູ້ແນະນຳກໍດີ ເຊົາ. ຄັນໄປສັກຫືດສັກຢາ ໄປເບິ່ງ ໄປປິ່ນໄປປົວ ກໍດີ. ເກັບໄວ້ຢູ່ໃນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍ.
ທາງແມ່ເຖົ້າ
ອັນກໍໄປຖ່າຍກະ ຖ່າຍກໍບໍ່ໄດ້ພາໄປ ອັນມັນກໍບໍ່ດີໄດ໋.
ໂດຍ
ເລື່ອງເງິນເລື່ອງທອງນີ້ຢ່າໃຫ້ເດັດຂາດ ເອົາໃຫ້ແລ້ວມັນໄປໂລດເດ້ ຄົນໄດ້ເງິນ ມັນບໍ່ໄດ້ເວົ້າໄດ້ວ່າຊິແລ່ນ.
ລາວຈະຂໍ ລາວກໍຂໍແຕ່ເງິນໄດ໋ດຽວນີ້.
ອ້າວ ແນວມັນແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ເງິນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ ແມ່ເຖົ້າເອີຍ. ບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຄືຈັ່ງເຈົ້າເຫັນນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ຢາກໄດ້ແຕ່ເງິນແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ດື່ມແລ້ວເດ້ ບໍ່ໄດ້ເງິນບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍໄດ້ ເພາະວ່າໄດ້ບັດນີ້ ແນວມັນແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າຜີບ້າ ຍັງວ່າຮູ້ຈັກເງິນ
<laughs>
ມັນປະສາດມັນນັ້ນກະໄປ ໄປພຸ້ນ ໂຮງໝໍພຸ້ນແລ້ວ ມັນສະບາຍ ມັນຈະສະດວກໃຈ ກໍດີກວ່າໄປບຳມາເຊົ້າບຳມາແລງຫະ.
<laughs>
ອັນນີ້ແຫຼະ ເຮືອນຊານຫຍັງກໍແລ້ວເບິດເລີຍ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ຢາກໄປທາງອື່ນແລ້ວເວົ້າ ຊິໄປລຳແຕ່ຜູ້ດຽວຫັ້ນນະ ເຮັດໄດ້ບໍ່ສຸດບໍ່ສຽງຈັກເທື່ອ.
<laughs> ມັນເປັນລະຄອນ.
ເອົາແລ້ວ ແລ້ວລຸງເງິນເວົ້າລະຄອນເກາະບໍ່ສຸດຈັກເທື່ອ ລາວວ່າ ໂອ້ຍ
ໂອ້ ພໍ່ເຖົ້າເງິນເວົ້າວ່າລະຄອນກ້ອມບໍ?
ເມຍມັນນັ້ນໄປມື້ນັ້ນ ມື້ມາເຮືອນເຈົ້ານັ້ນ.
ໂດຍ.
ເຄື່ອງນັ້ນສິ້ນນະ ມັນຫ້ອຍໄວ້ກົກໄມ້ ມັນເປັນຈຸກຫ້ອຍໃສ່ກັນ.
ໂອ້ ເພິ່ນມາເຮືອນບ່າວນ້ອຍແລ້ວ ໄປນາພໍ່ເຖົ້າເງິນບໍ່ມື້ນະ?
ໂອ້ຍ ຢ້ານມາແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າເຂົ້າມາບ້ານນະ.
ສະບາຍ
ເຈົ້າເຫັນນັ້ນ ສະເຄື່ອງນຳໝໍນັ້ນ ຂາວຢູ່ ຜ້າແພນະ ຖິ້ມເລີຍແຫຼະ. ມັນປຽກ ມັນໄປທັງຂີ້ຕົມຂີ້ເຕັມຕິດເບິດແຫຼະ. ລຸງເງິນເວົ້ານີ້ ໃຈໃຫ້ໜ້າຫາ ພໍຊິງວ່າແຫຼະ ເຄື່ອງໃຜລາວວ່າ ຂ້ອຍກໍເຫັນຢູ່ ໄປຈັກວ່າເຄື່ອງເຂົາບັກເທີດລາວວ່າ. ໂອ້ຍ ເຮັດໄປແຫຼະເດັກນ້ອຍລາວວ່າ.
ພໍ່ເຖົ້າເງິນມາ ຊິຕົກໃຈອີກແລ້ວເນາະ.
ລາວກໍໄປເຫັນຄືກັນ ລຸງເງິນນະ. ລຸງເງິນບອກ ລາວກໍໄປເບິ່ງ ໂອ້ ລາວວ່າເຮັດໄປແຕ່ຕິແຕ່ແດນລາວວ່າ ຊິເອົາໄປກໍບໍ່ເອົາໄປວ່າ. ໂອ້ຍ ລາວວ່າ ເຊົາໄດ້ບັດນີ້ ຢ່າມາໃກ້ຈັກເທື່ອເດີ ລາວວ່າ. ລາວບອກລຸງເງິນ ຢ່າມາໃກ້ເດີ ລາວວ່າ ເຕີດນັ້ນເດີ ຈັກມັນເຮັດແບບໃດ ລາວວ່າ ໄປວັບໆ ບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ສົນໄດ້ຫຍັງເລີຍວ່າ ໄປວັບໆ. ໂອ້ຍ ເອົາເຂົ້າໄປໄວ້ ໄປ ໄປ ໄປກິນເອື້ອຍ ຜູ້ຢ່າເຮັດແນວນັ້ນ ລຸກ ເຂົ້າໄປ ໄລ່ເປັດເອົາສົດນະ ກັບຫຍັງນະ ໄປແລ້ວກະ ມື້ນັ້ນລຸງເງິນວ່າ ໂອ້ຍ ສູກໍຊິເອົາເມືອບໍ່ ຫຼືບໍ່ເອົາເມືອ? ບໍ່ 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 ບໍ່ເອົາໄດ້ຕີງວ່າ ຊິເກັບໄປຊ່າງ ບໍ່ໄດ້ອຶດໄດ້ຢາກວ່າ ຜ້າແພນັ້ນ.
ເສື້ອຜ້າກໍຍັງຢູ່ບໍ່ນະ? ເຫັນຢູ່ບໍ່?
ຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ. ເມຍບັກເທີດລະໄປສະໄປເສຍຢູ່ໃນຫັ້ນ. ມັນສະເອງມັນນັ້ນລະ ຖິ້ມໃຫຍ່ໄປນຳໝົດນະ ໂຕຫ້ອຍໄວ້ກໍຫ້ອຍລາວວ່າໃນກົກໄມ້ນັ້ນ ເພິ່ນຫ້ອຍໄວ້ລາວວ່າ. ໂອ້ຍ ເຮັດໄປໂລໂລເລເລລາວວ່າ ກໍດຽວວ່າເຄື່ອງໃຜລະແມ່ນເຄື່ອງເພິ່ນ. ໄປລູກ ໄປ ໄປ ໄປຢູ່ພຸ້ນ ກໍດຽວວ່າເຄື່ອງຜູ້ໃດລາວວ່າ ແມ່ນເຄື່ອງເພິ່ນລາວວ່າ. ໂອ້ຍ ລຸງເງິນວ່າ ບັກເທີດນີ້ເຮັດໄປແລ້ວເນາະລາວວ່າ ມັນບໍ່ເອົາໄປແລ້ວ ມັນໄດ້ແຕ່ເງິນ ມັນກໍໄປແລ້ວວ່າ ຕົວເອງວ່າ ມັນດີໃຈໄດ້ເງິນວ່າ <laughs> ຫົວໄດ້ລາວກໍໄດ້ ໄດ້ຂອດອັນນັ້ນຖິ້ມເລີຍວ່າ. ກ່ອນລາວຊິເຫັນນະ ລາວໄປເລາະແຈນາ ມັນໄປຖິ້ມໄວ້ໃນແຈນາ ໜ້າເທິງໂຕພຸ້ນ ຂອດໃຜລາວວ່າ <laughs> ລາວກໍຕື່ນຄືກັນໄດ໋ ມັນເຫິງເດ້ ຂອດໃຜວະ ໄປເພິ່ງມັນຂອດບັກເທີດ. ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວລາວວ່າ ບັກອັນນີ້ເຮັດໄປແລ້ວລາວວ່າ ມັນບໍ່ເອົາເລີຍລາວວ່າ. <laughs> ສາດມັນເມຍມາ ມັນກໍໄປຊັກ ມັນນີ້ ເມຍມາກໍໄປຊັກ ມັດສິ້ນຫ້ອຍໄວ້ກົກໄມ້ພຸ້ນ ເມຍເພິ່ນນະ. ໂອ້ ວ່າລາວວ່າ ເຮັດຄັກອີ່ຫຼີນີ້ວ່າ ມັນກໍບໍ່ເອົາພໍອັນເລີຍໄດ໋ຫາ ບໍ່ເອົາພໍຜືນ ສິ້ນບັກໃໝ່ໆນັ້ນລະວ່າ ໃໝ່ແລ້ວ ຜົວສາວແຫຼເອົາໃຫ້ຕົວເອງວ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ
ສາວແຫຼເອົາໃຫ້ ມັນກໍໃໝ່ແລ້ວວ່າ.
ມີແຕ່ສິ້ນໃໝ່ເດ້ເອົາໃຫ້ລາວ.
ມີແຕ່ສິ້ນຄັກໆວ່າ ເພິ່ນເອົາໄປປະຢູ່ໃນຫັ້ນລາວວ່າ. ໂອ້ຍ ລາວວ່າບໍ່ຊິໄດ້ຈັກນີ້ລາວວ່າ.
ມາມື້ນີ້ກໍເອົາເສື້ອໃຫ້ ກະໂປງໃຫ້.
ມີແຕ່ຄົນເອົາເລື້ອຍໆ.
ກະໂປງງາມເດ້ ສາວແຫຼຫາກໍຊື້ຫວ່າງ 2 ທິດນີ້ນາ. 2 ທິດ ແມ່ນ.
ເພິ່ນນຸ່ງນັ້ນ. ຫາກະນຸ່ງຫາກະນັ້ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ເອົາເລີຍ.
2 ທິດ 3 ທິດ ນຸ່ງມື້ດຽວກໍຂາດເລີຍ.
ຂາດແລ້ວ.
ລາວນຸ່ງ ລາວ ແມ່ນ.
ເຕັ້ນມັນດີດ ສຳມະປິ ມັນດີດມັນດອງມັນໄປສັ່ງ.
ເຫັນແລ້ວກໍອີ່ຕົນແມ່ເຖົ້າເອີຍ ເຫັນແລ້ວກໍໄດ້ ເຮັດຈັກຊິວ່າແນວໃດ.
ໄດ້ຄົນຈັກເຮັດແນວໃດ ບໍ່ຈັກນຳ.
ຄັນວ່າລາວຊ່ວງລາວເຊົານີ້ກໍ ໂອ້ຍ
ເດ້ກໍຈະຮ້າຍ ຍ້ອຍວ່າ ຍ້ອຍບໍ່ເບິ່ງມັນດອກ. ມາເບິ່ງມັນອີກ.
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ມັນຍາວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບໜ້າພົບພໍ້ກັນໃໝ່.